ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับซาวเฟียดซาวเฟียดสุขุสุคนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ชั่วโมงนี้นะครับ พิณกสิมาดีดพิณลาย ภูไทสามเผ่านะครับ พี่น้อง จะสอนไปนำนะครับ พี่น้อง มาลองเบิ่งครับพี่น้อง สอนไปแบบซ่าๆนะครับ พี่น้อง เอาที่แรกๆเลยนะครับ ซ่าๆเลยนะครับ พี่น้อง ลา สายกลางนะครับลา ลาโดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลมีซอนมีเลโดลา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 โดเลมีซอนมีเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีมีเลมีซอนโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา ท่านบ่ครับแต่ว่าท่านเอาซ่ากว่านี้ครับพี่น้อง เอาไหมนะครับ ลา สายกลางนะครับลาโด เลโดลาเล โด ลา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 โดเลโดลาเลโด ลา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 โดเล มีซอนมีเลโดลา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 โดเล มีซอนมีเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีมีเลมีซอนโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา นะครับ ท่านปะครับพี่น้องเอาอีกรอบนึงนะครับ เร็วขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ลาลาโดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลมีซอนมีเลโดลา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 โดเลมีซอนมีเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีมีเลมีซอนโดลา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 โดเลโด ลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา นะครับ ที่นี่พ่อเฮาได้แล้วนะครับ พอเฮาได้แล้วนะครับเฮาก็ไปท่อนร้องนะครับ พี่น้องมาลองฟังท่อนร้องมันครับ ท่อนร้องก็สิไป ไป ไป ลงสายล่านะครับ ช่องที่4นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ช่องที่4สาย สุดท้ายเลยครับน้อยๆสายล่างสุดนะครับ ไป ไป นะครับ ไปตรงที่ไปเยอะไปไปตัวที่2นะครับ แล้วก็ลงล่าเลยครับ ไป เยอะไป ไปโหเอาใจ เอา สองท่านบ่ครับ ไปที่จะเป็นลานะครับ ไป เยอะไป สีก็ได้นะครับท่อนที่2นะครับ เห็นไหมครับ ไป เยอะ ไปมาลงเลยนะครับ ไป เยอะไปซอนมีซอนลาที ซอนซอนลาที ลาซอนมีซอนลาที ซอนลามีลาซอนมี มีโดรีมีซอน ลา เห็นไหมครับ เอาไหมนะครับ เดี๋ยว Pin3 สิร้องไปนำแล้วก็เรียนไปนำนะครับ ไป ไปไปโหเอาใจ เอาสองขอไป ไปจนนี้นะครับไปโหเอาใจ เอาสองไปโหมพี่โหมน้องมาช่วยแช่สองเอา ใจ จังสีก็ได้เนาะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ท่านบ่ครับ เอาไหมครับ ไป ไปไปโหเอาใจ เอาสอง ไป ไป ไปโหเอาใจ เอาสองไปโหมพี่โหมน้อง มาช่วยเจสองโอ้ยใจ นะครับ ท่านบ่ครับ ไปโหมพี่โหมน้องมีโดรีมีซอน ลานะครับ พอเราได้แล้วปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กลับไปเรียนท่อนแรกที่ Pin3 สอนไปนะครับ ก็ขึ้นลาลาโดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลมีซอนมีเลโดลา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 โดเลมีซอนมีเลโดลาลาลาล ลาโดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีมีเลมีซอนโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา ทีนี้ก็ร้องคือเก่าครับอันนี้เฮาก็เล่นซ่าคือเก่าครับ ถึงเขาแสนลาหนทางก็ ลำบากถึงเขาแสนจนหนทางก็ ลำบากตัวคอยสู้ทนยากมิเลโดเลมีซอน ลา นะครับเขาก็เล่นท่อนแรกคือเก่าครับ ลาลาโดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลมีซมีเลโดลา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 โดเลมีซมีเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีมีเลมีซอนโดลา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 โดเลโดลาเลโดลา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 โดเลโดลาเลโดลาซอนมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา เป็นว่าจบนะครับจะมีอยู่2ท่อนนะครับหม่องร้องนะครับของผู้ไทย สกลนครนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผู้ไทยกาฬสินธุ์นะครับ มีโดมีซอนลาพอในลาลงลานมาครับเฮากับไปต่อเลยครับ มีโดเลมีเลโดลาลาลามีโดเลมีเลโดลามีเลซอนเลมีซอนโดลาลามีซอนเลมีซอนโดลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา เฮาเรียนไปอีกนะครับ ทั้งเบิดเลยครับอันนี้คือจบท่อนแรกนะครับแล้วก็เฮาก็เรียนไปอีก6เทื่อครับพี่น้องรวมทั้งเบิดเลยครับกับรอบแรกที่พิณเล่นเนาะครับ สำหรับไล่ผู้ไทยเนาะครับ แล้วก็ รอบแรกนี่พิณสิเล่นปุ๊บนะครับ แล้วก็จะมีเสียงร้องนะครับตามมานะครับ โอ้ยนอ ละว่า ผู้สาวเอ้ยก็ว่ากันไปนะครับ ก็สิมีเสียงร้องนะครับ ของ สาวผู้ไทยกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง พอเฮาเรียนแบบนี้แล้วนะครับมีโดเลมีเลโดลาลามีโดเลมีเลโดลามีเลซอนเลมีซอนโดลาลามีซอนเลมีซอนโดลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาเรียนไป6รอบครับรอบที่6เฮาก็ลงครับลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดมีซอนลาจบ ซอนเลมีโดลามีซอนเลมีโดลาเล ซอนเลมีโดลา ลาซอนมีซอนเลมีโดลาเล มีเลโดลาซอนลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลาซอนเฮาก็ออกผู้ไทย เรณูนครหรือผู้ไทยนครพนมเลยครับ โดโดมีเลมีโดเลมีมีละซอนซอนละมีมีละซอนซอนที่ลาลาเลตีตีเลลาลาที่ลาเลจาซอนซอนละซอนที่ซอนละโดละโดเลซอนเลมีซอนมีซอนละซอนละซอนละโดละโดเลซอนเลมีซอนมีลามีลามีลาซอนมีโดลาซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมีละมีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมีละมีซอนโดเลซอนเลมีลาโดลาโดเลเลโดลามีโดเลมีซอนมีเลมีซอนเลเลโดลามีโดเลลาซอนที่ลาซอนมีซอนเลเลโดลาโดเลมีมีลาซอนซอนละมีมีลาซอนซอนที่ลาลาเลตีตีเลลาลาที่ลาที่ลาซอนซอนละซอนที่ซอนละโดลาโดเลซอนเลมีซอนมีซอนละซอนละซอนโดลาโดเลซอนเลมีซอนมีลามีลาลามีลาซอนมีลาลาซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมีละมีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมีละมีซอนโดเลซอนเลมีลาโดลาโดเลเลโดลามีโดเลมีซอนมีเลมีซอนเลเลโดลามีโดเลลาซอนที่ลาซอนมีซอนเลเลโดลาโดเลมีมีลาซอนซอน ครับ ก็จะเป็น ไล่สุดท้ายนี้ผู้ไทยเรณูนครหรือนครพนมก็จะเป็นไล่ ลมพัดพร้าวนะครับพี่น้องเอามาดีดใส่เนาะครับพี่น้อง ก็บ่มีอย่างไรเนาะครับพี่น้อง ก็มีซ้ำนี้นะครับเพราะแต่เฮาเรียนไป ก็จะมีคนล่ำเนาะครับพี่น้องเพราะว่ามันมีผู้ไทยสามเผ่านะครับ เรียนไปเรียนไปนะครับ เป็นผู้ไทยสามเผ่านะครับจะมีรองนะครับ แต่ว่าถ้าให้เดียวแบบ เดียวก็สิมีอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เดียวก็สิเป็นคันผู้ไทยกาฬสินธุ์ก็สิเป็นผู้ไทยอันโทษทีครับผู้ไทยสกลนครก็สิเป็นมีอีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งครับถ้าเป็นชุดการแสดงนะครับ ก็สิเรียนประมาณนี้นะครับเดี๋ยว Pin3say เรียนให้ฟังนะครับ โดยที่บ่แบบว่าบ่ได้ร่วมกันกับ ผู้ไทยสามเผ่านะครับผู้ไทยกาฬสินธุ์ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็สิวนไปวนมานะครับสำหรับ ผู้ไทยสกลนะครับพี่น้องผมก็บ่ได้เรียนโดนแล้วนะครับพี่น้องผู้ไทยสกลนคร แต่ว่าถ้าผู้ไทยสามเผ่านะครับก็สิประมาณนั้นนะครับ โดเรมีเลซอนซอนโดโรมีโดเรลาโดโรมีเลซอน ครับผม ก็สิมีร้องคือเก่านะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าโน้ตมันสิหลายนะครับแต่ว่าคันผู้ไทย สามเผ่ามันก็สิ ตัดท่อนลงมานะครับเข้ากับการแสดงแล้วแต่ผู้ที่จะเอาไปทำการแสดงนะครับพี่น้อง บางคนเขาก็ ตัดท่อนลงมาให้เหลือน้อยๆนะครับ ให้มันร่วมกันไปได้ง่ายๆนะครับบางคนก็เอาแบบเต็มนะครับ แบบเต็มก็คือผู้ไทยสกลนครแบบ เต็มเลยนะครับแล้วก็จังออกทีละเผ่าทีละเผ่าทีละเผ่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีประโยชน์นะครับก็ฝากไว้สำหรับสก่อนนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ Pin3say นำนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ Pin3say ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามนะครับจะได้พ้อคลิปใหม่ๆของ Pin3say นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พ้อส่ำนี้ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ